สวัสดีครับรีวิวมีดหนึ่งเล่มนะครับ เป็นมีดทรงโบวี่นะครับ สันทำร่องเลือดนะครับ แล้วก็กันลื่น สันทำเป็นคมหลอกนะครับ ทำร่องเลือดสองฝั่ง เป็นเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะครับ ใบยาว หกจุดหก นิ้วนะครับ ใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้วครับ สันหนา เจ็ด มิลนะครับ ด้ามไม้พยูงดำนะครับ ปักหมุดโมเสกและหมุดอลูมิเนียมเจาะรูรอยเชือกด้านท้ายนะครับ ด้ามยาว ห้าจุดสาม นิ้วครับ ครับเล่มนี้ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ